มีข่าวสารนะครับของเจาเนเวสมาพูดถึงกันหน่อยครับไม่ละหนีที่แมนยูนะมีรายงานบอกว่าแมนยูพร้อมทุ่ม103ล้านปอนด์ ฉีกสัญญาเจาเนเวสมาจากเบนฟิก้านะครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจากเรคคอร์ดนะครับบอกว่าแมนยูพร้อมสร้างสถิติสโมสรจ่ายค่าฉีกสัญญา103ล้านปอนด์ คว้าตัวเจาเนเวสวันเดอร์คิดวงการลูกหนังโปรตุเกสมาร่วมทีมนะ แมวมองของแมนยูเชื่อว่าเจาเนเวสนะมีสไตล์การเล่นที่เป็นลูกผสมนะระหว่างกาเซเมโร่กับบรูโน่ เฟอร์นันเดสซึ่งเป็นเหตุผลที่ให้พวกเขาเนี่ยเตรียมที่จะคว้าตัวมาร่วมทีมด้วยค่าตัวเป็นประวัติศาสตร์สโมสร เชลซีเนี่ยเคยสร้างประวัติศาสตร์นะครับกับเบนฟิก้าในการคว้าตัวเอนโซ เฟอร์นันเดสมาร่วมทีมเมื่อตลาดหน้าหนาวที่แล้วเนี่ยค่าตัวตอนนั้น107ล้านปอนด์ก็สูงเอาเรื่องเหมือนกัน ในคราวนี้แมนยูอาจจะเป็นทีมจากพรีเมียร์ลีกต่อไปที่จะทุ่มเงินหลักร้อยล้านในการคว้าตัวดาวรุ่งของทีมเหยี่ยวลิสบอนอย่างเบนฟิก้าเอามาร่วมทีม แล้วรายงานจากเรคคอร์ดบอกว่าแมนยูนั้นมั่นใจที่จะคว้าตัวเจาเนเวสมาร่วมทีมหลังจากที่เจาเนเวสเป็นที่จับตามองอย่างมากในเวทียุโรปตลอดหลายปีที่ผ่านมา ทางด้านของลูกพี่ใหญ่อย่างฟราบิซิโอ โรมาโน่ครับเสริมว่าแมนยูเนี่ยส่งแมวมองไปติดตามฟอร์มของเจาเนเวสนับครั้งไม่ถ้วนเลยแต่พวกเขาอาจจะต้องจ่ายเงินถึง103ล้านปอนด์ตามเงื่อนไขการปล่อยตัวในสัญญาของเขาซึ่งจะหมดลงในปี 2028 ในการคว้าตัวดาวรุ่งคนนี้มาร่วมทีม เบนฟิก้านะครับไม่ต้องการปล่อยเจาเนเวสออกจากทีมเชื่อกันว่าเขาเนี่ยจะเป็นบรูโน่ 2.0 ในช่วงหน้าหนาวนี้แต่เป็นที่แน่นอนว่าเขาจะอยู่ในการจับตามองของแมนยูในช่วงซัมเมอร์หน้าด้วยเหมือนกัน โอ้ต้องมาตามกับแมนยูอยากจะได้เจาเนเวสเหมือนมีข่าวกับนักเตะคนนี้แบบเอาจริงเอาจังเลยนะสำหรับปีศาจแดงแมนยูนะครับ ไม่คิดแบบว่าจะมองตัวอื่นที่หลักๆแต่มองว่าดาวรุ่งคนนี้เป็นที่น่าจับตามองและเป็นที่สนใจ ของปีศาจแดงแมนยูซะอย่างนั้นเลยนะครับ ทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงเหมาะกับปีศาจแดงไหมก็จัดมาวัยรุ่นจัดไปเลยครับผม